สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ในวิชาดนตรี นาฏศิลป์นะครับ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของ การละเล่นพื้นบ้านของไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสมัยก่อนนะครับ มีการละเล่นอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวครูบอสจะ พา ไปพบกับพี่อับดุลนะครับ จะพาเราไปรู้จักกับการละเล่นนะครับไปกันเลย
ยุคนี้เด็กๆเข้าถึงเทคโนโลยีสื่อสารได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็จะเห็นเด็กตัวเล็กตัวน้อยเล่นเกมใน iPad แชทไลน์หรือ Facebook ใช้เวลาอยู่หน้าจอสี่เหลี่ยมเกือบทั้งวันทั้งคืน ต่างจากสมัยก่อนที่เด็กๆมักจะชักชวนเพื่อนๆ ออกมาเล่นการละเล่นพื้นบ้าน ร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนาน นั่นจึงทำให้ในสมัยนี้การละเล่นพื้นบ้านเหล่านี้ก็เริ่มที่จะเลือนหายไปบ้าง ซึ่งจะมีการละเล่นอะไรบ้างนั้น วันนี้อับดุลได้คัดเลือกมาเพียงบางส่วนเท่านั้นกับ 10 การละเล่นพื้นบ้านไทยน่าเล่นที่อาจจะเลือนหายไปตามกาลเวลา 1. ซ่อนหา ซ่อนหาหรือโป้งแปะเป็นหนึ่งในการละเล่นพื้นบ้านที่มีมาช้านาน และยังได้รับความนิยมอยู่ทุกยุคทุกสมัย เพราะกติกาง่ายแถมสนุก จนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีเด็กๆ จับกลุ่มกันเล่นซ่อนหาให้เห็นกันอยู่ โดยกติกาก็คือคนที่เป็นผู้หาต้องปิดตา และให้เพื่อนๆไปหลบหาที่ซ่อน โดยอาจจะนับเลขก็ได้ จากนั้นผู้หาจะหาไปเรื่อยๆจนครบ ผู้ที่ถูกหาพบคนแรกจะต้องมาเปลี่ยนเป็นผู้หาแทน แต่หากผู้หาถูกผู้ซ่อนแตะตัวก่อนจะหาเจอ ผู้หาก็จะต้องเป็นผู้หาอีกรอบหนึ่งนั่นเอง 2. หมากเก็บ การละเล่นยอดฮิตสำหรับเด็กผู้หญิง ปกติแล้วจะใช้ผู้เล่น 2-4 คน และใช้ก้อนกรวดกลมๆ 5 ก้อนเป็นอุปกรณ์ กติกาจะแบ่งการเล่นเป็น 5 หมาก โดยหมากที่ 1 ทอดหมากให้อยู่ห่างๆกัน แล้วเลือกลูกนำไว้ 1 เม็ด ก่อนจะไล่เก็บหมากที่เหลือ โดยการโยนเม็ดนำขึ้น พร้อมกับเก็บหมากครั้งละเม็ด และต้องรับลูกที่โยนขึ้นให้ได้ด้วย ถ้ารับไม่ได้ถือว่าตาย หรือถ้ามือไปถูกเม็ดอื่นก็ถือว่าตายเช่นกัน ในหมากที่ 2 ก็จะใช้วิธีการเดียวกัน แต่เก็บทีละ 2 เม็ด หมากที่ 3 เก็บ 3 เม็ด ไล่เพิ่มจำนวนตามหมากไปเรื่อยๆ จนครบ 5 หมาก 3. รีรีข้าวสาร เชื่อเลยว่าชีวิตในวัยเด็กของคนส่วนใหญ่ผ่านการละเล่นรีรีข้าวสารมาแล้ว และยังร้องบทร้องคุ้นหูที่ว่ารีรีข้าวสาร สองทนานข้าวเปลือก เด็กน้อยตาเหลือก เลือกท้องใบลาน คดข้าวใส่จาน คอยผ่านคนข้างหลังไว ซึ่งกติการีรีข้าวสารก็คือต้องมีผู้เล่น2คนหันหน้าเข้าหากันและเอามือประสานกันไว้เป็นรูปซุ้ม ส่วนผู้เล่นคนอื่นๆจะกี่คนก็ได้จะยืนเกาะเอวกันไว้ตามลำดับหัวแถวจะพาขบวนลอดซุ้มพร้อมร้องเพลงรีรีข้าวสารจนเมื่อถึงประโยคที่ว่าคอยผ่านคนข้างหลังไว้ ผู้ที่ประสานมือเป็นซุ้มจะลดมือลงกันไม่ให้คนสุดท้ายผ่านเข้าไปเรียกว่าคัดคน และจะเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนคนหมด 4. มอญซ่อนผ้า เป็นการละเล่นแสนสนุกที่ทำให้ผู้เล่นได้ลุ้นไปด้วยโดยใช้อุปกรณ์เพียงแค่ผ้าผืนเดียวเท่านั้น แล้วให้ผู้เล่นเสี่ยงทายใครแพ้คนนั้นจะต้องเป็นมอญส่วนคนอื่นจะมานั่งล้อมวง คนที่เป็นมอญจะต้องถือผ้าไว้ในมือแล้วเดินวนอยู่นอกวง จากนั้นคนนั่งในวงจะร้องเพลงมอญซ่อนผ้าในระหว่างเพลงร้องอยู่คนที่เป็นมอญจะแอบทิ้งผ้าไว้ข้างหลังผู้เล่นคนใดคนหนึ่งแต่เมื่อทิ้งผ้าแล้วจะแกล้งทำเป็นยังไม่ทิ้งโดยเดินวนไปอีกหนึ่งรอบหากผู้ที่ถูกทิ้งผ้าไม่รู้ตัว มอญจะหยิบผ้ามาตีหลังผู้เล่นคนนั้นแล้วต้องกลายเป็นมอญแทน แต่หากผู้เล่นรู้ตัวว่ามีผ้าอยู่ข้างหลังก็จะหยิบผ้ามาวิ่งไล่ตีมอญรอบวง ซึ่งมอญต้องรีบกลับมานั่งแทนที่ผู้เล่นคนนั้น แล้วผู้ที่วิ่งไล่ต้องเปลี่ยนเป็นมอญแทน 5. เดินกะลา เดินกะลาดูจะเป็นการละเล่นพื้นบ้านที่หาดูได้ไม่บ่อยนักแต่หากเป็นสมัยก่อนจะเห็นเด็กๆเดินกะลากันทั่วไปโดยผู้เล่นจะต้องนำกะลามะพร้าว2อันมาทำความสะอาดแล้วเจาะรูตรงกลางร้อยเชือกให้แน่นเพื่อป้องกันไม่ให้เชือกหลุดเวลาเดิน เวลาเดินให้ใช้นิ้วหัวแม่เท้ากับนิ้วชี้คีบเชือกเอาไว้แล้วเดิน หากมีเด็กๆหลายคนอาจจัดแข่งเดินกะลาได้ด้วยการกำหนดเส้นชัยไว้ใครเดินถึงก่อนก็เป็นผู้ชนะไป 6. กาฟักไข่ กาฟักไข่เป็นอีกหนึ่งการละเล่นที่เคยได้ยินชื่อแต่หลายคนอาจไม่ทราบกติกาโดยวิธีการเล่นก็คือใช้อะไรก็ได้ลักษณะกลมๆเท่าจำนวนคนเล่น ยกเว้นผู้ที่เป็นกาหนึ่งคนมาสมมุติว่าเป็นไข่ แล้วเขียนวงกลมลงบนพื้น2วงวงแรกเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ4ฟุตและอีกวงหนึ่งอยู่ข้างในวงแรกขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง1ฟุต วางไข่ทั้งหมดไว้ในวงกลมเล็กให้คนใดคนหนึ่งเป็นกายืนในวงกลมใหญ่ หรือนั่งคร่อมวงกลมเล็ก นอกนั้นทุกคนยืนรอบนอกวงกลมวงใหญ่คอยแย่งไข่ซึ่งคนเป็นกามีหน้าที่ป้องกันไข่ไม่ให้ถูกแย่งไป 7. งูกินหาง งูกินหางเป็นการละเล่นพื้นเมืองเก่าเล่นกันทุกภาคของประเทศนิยมเล่นในงานเทศกาลงานประจำปีและงานรื่นเริงต่างๆในสมัยก่อนวิธีการเล่นงูกินหางเริ่มจากเสี่ยงทายใครแพ้ต้องไปเป็นพ่องูส่วนผู้ชนะที่มีร่างกายแข็งแรงตัวใหญ่จะเป็นแม่งูไว้คอยปกป้องเพื่อนๆคนอื่นที่เป็นลูกงูจากนั้นลูกงูจะเกาะเอวแม่งูและต่อแถวกันไว้ยืนเผชิญหน้ากับพ่องูจากนั้นจะเข้าสู่บทร้องเมื่อจบบทร้องที่ว่ากินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว พ่องูจะวิ่งไล่จับลูกงูที่กอดเอวอยู่ส่วนแม่งูก็ต้องป้องกันไม่ให้พ่องูจับลูกงูไปได้ เมื่อลูกงูคนไหนถูกจับจะออกจากแถวมายืนอยู่ด้านนอกเพื่อรอเล่นรอบต่อไปหากพ่องูแย่งลูกได้หมดจะถือว่าจบเกมแล้วเริ่มเล่นใหม่โดยพ่องูจะกลับไปเป็นแม่งูในรอบต่อไป 8. ม้าก้านกล้วย ม้าก้านกล้วยเป็นอีกหนึ่งการละเล่นที่แสดงถึงความมีภูมิปัญญาของคนไทยเลยทีเดียวเพราะในสมัยก่อนแทบทุกบ้านจะปลูกต้นกล้วยไว้ทั้งนั้น ดังนั้นต้นกล้วยจึงนำมาประยุกต์เป็นของเล่นให้เด็กๆได้อย่างดี โดยเฉพาะม้าก้านกล้วยดูเหมือนจะถูกอกถูกใจเด็กชายมากที่สุดเพราะเด็กๆจะนำก้านกล้วยมาขี่เป็นม้าเพื่อแข่งขันกันหรือทำเป็นดาบนักรบกันก็ได้ 9. โมราเรียกชื่อ โมราเรียกชื่อหรือที่หลายๆคนเรียกเพี้ยนมาเป็นโบราณเรียกชื่อนั้นเป็นการละเล่นที่สนุกและอาจจะแสบน่องพอสมควรเพราะการละเล่นนี้มีการลงโทษนั่นเองโดยวิธีการเล่นจะใช้ลูกปิงปองโยนขึ้นสูงเหนือหัวราวหนึ่งช่วงตัวแล้วเอ่ยชื่อคนอื่นให้เข้ามารับที่ตกกระเด้งขึ้นมาจากพื้นหนึ่งครั้งเท่านั้น หากวิ่งมารับไม่ทันในการกระดอนหนึ่งครั้งถือว่ารับไม่ได้ให้หยิบลูกปิงปองแล้วขว้างให้โดนเด็กคนอื่น หากโดนใครคนนั้นจะต้องไปขึ้นแท่นแต่หากปาไม่โดนตัวเองจะต้องไปขึ้นแท่นเอง ส่วนการขึ้นแท่นก็คือการไปยืนให้คนอื่นปาลูกปิงปองอัดที่น่องด้านหลัง หากยืนขาไม่ชิดกันจนลูกปิงปองลอดขาจะโดนปาเพิ่มอีก5ครั้งแต่ถ้าลูกปิงปองคาติดอยู่ที่น่องก็จะโดนเพิ่มอีก10ครั้งเลยทีเดียว 10. ว่าวไทย เชื่อว่าหลายคนคงเคยมีประสบการณ์เล่นว่าวในช่วงปิดเทอมที่ท้องสนามหลวงกันมาแล้วแม้ว่าตอนนี้ภาพนั้นจะค่อยๆจางหายไปแล้วก็ตามโดยการเล่นว่าวไทยนั้นเริ่มมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยเรื่อยมา ตามที่ปรากฏหลักฐานทางประวัติศาสตร์และถือเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงภูมิปัญญาพื้นบ้านและวัฒนธรรมของไทยได้อย่างดีเพราะแต่ละท้องถิ่นจะคิดประดิษฐ์ว่าวแตกต่างกันออกไป ว่าวไทยจึงกลายเป็นมรดกตกทอดของแต่ละชุมชนและมีลักษณะเฉพาะตัวที่โดดเด่น